ภาพของประชาชนที่หลั่งไหลกันมาต่อเนื่องตลอดวันเป็นภาพที่เกินคาดค่ะสำหรับโครงการบูรณะพระพุทธสิหิงค์ประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไธสวรรย์พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะคะเพราะว่าเพิ่งมีประกาศล่วงหน้าเพียงไม่กี่วันค่ะว่าเปิดรับบริจาคทองคำแท่งและทองรูปพรรณเพื่อนำไปหล่อเปลวรัศมีพระพุทธสิหิงค์นะคะ บางคนค่ะก็นำทองรูปพรรณเครื่องประดับทองคำที่ตัวเองสะสมไว้มาบริจาคบางคนเพิ่งไปซื้อจากร้านทองมาเลยนะคะเพื่อที่จะร่วมในวันสำคัญเพราะว่าเปิดให้บริจาคและหลอมทองในวันวิสาขบูชาขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 พอดีค่ะ โดยเปลวรัศมีที่จะทำจากทองคำเพื่อนำไปแทนที่เปลวรัศมีปัจจุบันที่เป็นเนื้อเงินกระไหลทองซึ่งก่อนการบูรณะได้สำรวจพบนะคะว่าผิวองค์หมองหม่นไปมากตั้งแต่ฐานจนถึงพระรัศมีจึงได้ทำการบูรณะใหม่ค่ะโดยมีกลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรับผิดชอบเน้นที่การเสริมความมั่นคงแข็งแรงและปรับสภาพพื้นผิวให้มีความกลมกลืนเงางามค่ะโดยวิธีการและสารเคมีที่เหมาะสมโดยเฉพาะส่วนพระรัศมีนะคะตั้งใจทำให้เป็นทองคำตามเดิมเพราะว่าพบจากประวัติค่ะว่าส่วนเปลวรัศมีเคยทำจากทองคำมาก่อนแต่ว่าหายไปเมื่อนานมาแล้วนี่จึงเป็นรอบเกือบ100 ปีนะคะที่มีการบูรณะครั้งใหญ่ค่ะ
เดิมนั้นกรมจะใช้วิธีกระไหล่ทองหรือว่าเปียกทอง แบบโบราณ แต่เราพบว่าวิธีนี้อันตรายกับผู้ที่ทำเพราะว่ามันต้องใช้ประหลอดเป็นตัวทำละลาย แล้วก็ฉาบทองคำที่ละลายกับประหลอดไปบนผิวขององค์พระ หลังจากนั้นจึงจะใช้ความร้อนไล่เอาประหลอดออก แบบนี้คนทำก็จะสูดไอของประหลอดเข้าไป เราจึงเปลี่ยนวิธีการทำการอนุรักษ์พระพุทธสิหิงค์โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำความสะอาดแล้วก็เลือกใช้สารเคมีที่เหมาะสม ซึ่งตอนนี้ ก็ถือโอกาสว่าตรวจ ส่วนผสมโลหะ ต่างๆขององค์หลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์ไปด้วย เพื่อเป็นความรู้ในการจะบูรณะในโอกาสต่อๆไป ภายหลังการบูรณะองค์ของหลวงพ่อเนี่ย เราพบว่า ผิวที่เคย หมองหรือว่า ไม่สุกใสเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ได้ทำให้กลับมาเปล่งประกาย เหมือนเดิม
เราจะถอดแบบจากยอด พระรัศมีเดิมเนี่ยครับ แล้วก็นำไป ปรับ นะครับ โดยทางภัณฑารักษ์เขาหาข้อมูลมาให้นะครับ เราก็จะปรับตามนั้นนะครับ เมื่อได้รูปแบบที่ต้องการแล้ว เราถึงจะมาทำ พิมพ์นะครับ แล้วก็เทเป็นขี้ผึ้งแล้วก็จะมาหล่อเป็นทองคำอีกทีหนึ่งครับผม
ความคืบหน้าของงานบูรณะองค์พระเดินหน้าไปกว่า90%แล้วนะคะตามกำหนดทำระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมค่ะภายหลังจากได้เปลวรัศมีทองคำจะมีพิธีใหญ่อีกครั้งและประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์บนบุษบกเช่นเดิมซึ่งในโครงการมีแผนบูรณะบุษบกไปในคราวเดียวกันด้วยค่ะความสำคัญของพระพุทธสิหิงค์องค์นี้อายุในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 รูปแบบศิลปะสุโขทัยล้านนาค่ะสร้างจากโลหะผสมของทองแดงพื้นผิวเป็นสีทองเป็นพระพุทธรูปสำคัญที่เคยประดิษฐานณเมืองสุโขทัยพระนครศรีอยุธยากำแพงเพชรเชียงรายและเชียงใหม่จนถึงพ.ศ. 2338 สมเด็จพระบวรราชเจ้า มหาสุรสิหนาถวังหน้าในรัชกาลที่ 1 ทรงอัญเชิญจากเมืองเชียงใหม่มาประดิษฐานณพระราชวังบวรสถานมงคลนับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองค่ะ